อ่าสวัสดีครับ นักเรียนชั้นป สาม ทุกคนนะครับ มาเจอกับคุณครูโสรสก็คราวที่แล้ว และคราวก่อนหน้านี้เจอกับคุณครูปีเตอร์ไปสองครั้งใช่ไหมครับ ตอนนี้คุณครูปีเตอร์นั้นได้กลับมหาวิทยาลัย ราชภัฏสวนสุนันทาไปแล้วก็ ไปดูกันหน่อยสิ ครับ อันนี้นะครับมาตรฐานการเรียนรู้เนี่ยเนื่องจากคุณครูวิภานะครับ บอกว่าให้ใส่มาด้วยนะครูก็ใส่ไปนะครับ คือมาตรฐานการเรียนรู้ของเราเนี่ยคือวสี่จุดสอง เข้าใจการคิดอย่างเป็นระบบนั่นเอง ย่อๆ ใครอยากรู้เต็มอ่านเอานะครับ เสียเวลานะครับ ตรงนี้เราสามารถข้ามไปได้ครับ ตัวชี้วัดไม่ใช่วัดอรุณนะครับ แล้วก็ไม่ใช่วัดพระแก้วด้วย เขาบอกว่าเรียนครั้งนี้เนี่ยให้เรารวบรวมประมวลผลนำเสนอข้อมูล โดยตรงตามวัตถุประสงค์ใช้ใช้ซอฟต์แวร์ที่ถูกต้องได้ ก็ข้ามไปได้อีกนะครับ ใครสงสัยก็มาถามครูแล้วกันนะ อันนี้ไม่ใช่เนื้อหาในการสอนนะครับ ต่อไปจุดประสงค์การเรียนรู้ ก็บอกว่าเรา อธิบายเกี่ยวกับข้อมูลได้ รวบรวมข้อมูลได้ แล้วก็เห็นความสำคัญของข้อมูลนะครับ เป็น เอ พี เค สาระการเรียนรู้โอ้ยาวยาวครับ เอาเป็นว่าข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ เราจะต้องมีวิธีการเก็บข้อมูลอย่างถูกต้อง เพราะข้อมูลมันสำคัญมากๆ ในยุคนี้เขาบอกว่าใครมีข้อมูลเยอะถือว่าเป็นเจ้าโลกนะครับ เมื่อก่อนอาจจะสู้รบกันด้วยอาวุธ แต่ปัจจุบันสู้รบกันด้วยข้อมูลข่าวสารแล้ว หรือที่เราเรียกว่า Big Data นั่นเอง ข้อมูลขนาดยักษ์ สิ่งที่นักเรียนต้องทำได้คือนักเรียนสื่อสารได้ คิดได้ แก้ปัญหาได้ ใช้ทักษะชีวิตได้ ข้ามไปเลย ข้ามไปเลย คำถามสำคัญข้ามไม่ได้ ถ้าเราเรียนจบสองแผลสองชั่วโมงหลังจากนี้แล้วเนี่ย หมายถึงว่าสองครั้งเนี่ย นักเรียนต้องตอบคำถามนี้ได้คือเราเคยเก็บข้อมูลอะไรมาบ้าง แล้วก็ นี่นะ เคยเก็บข้อมูลอะไรมาบ้าง แล้วก็ผลไม้ นี่ใครไม่ชอบกินเนี่ยมาดูกันเลยว่าผลไม้เนี่ยในท้องถิ่นของเราเนี่ย ให้สารอาหารอะไรบ้าง อันนี้ให้สืบค้น เป็นคะแนนนั่นเอง ใบงานที่สามนะครับ ก็ทำเองเลยนะ โตแล้วนะครับ เดี๋ยวไม่ให้ครูตรวจนะ ผิดถูกไม่เป็นไร เดี๋ยวเฉลยในใบงานเลยนะครับ แล้วเราไปอ่านอีกรอบหนึ่งนะครับ เริ่มการเรียนกันที่นาทีที่ สามจุดสามศูนย์ เลย นักเรียน เคย ใช้อินเทอร์เน็ตในการเรียนไหมอ่าเคยใช้อินเทอร์เน็ตในการเรียนไหมนะครับ กิจกรรมแรกนะครับเด็กๆ เรียนกันยังไงนะ อันนี้เขาเรียนแบบน้องอนุบาลเลยนะครับ เป็นชาว ชาวออสเตรเลียนะครับ ก็หัวทองๆแบบนี้ ครูก็ใช้เน็ตในการหามานั่นแหละนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้นักเรียน คุยกับเพื่อนนะทางไลน์ก็ได้ หรือคุยกับคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ว่า เอ๊ะไอข้อมูลเนี่ย และการเก็บข้อมูลเนี่ยมันคืออะไร ลองคุยกันก่อนแล้วมาตอบคำถามครับ ข้อมูลมันคืออะไรวะอีหยังวะคิดไม่ออก คิดซ้ายคิดขวา เอ๊ะ ข้อมูลเนี่ย มันหมายความว่าอย่างไรกันนะ เออคำว่าข้อมูลข้อมูลเคยได้ยินไหมครับ ข้อมูลคือ ข้อเท็จจริงหรือเหตุการณ์ที่เราสนใจ เอาเป็นว่าข้อมูลมันคือข้อเท็จ จริง เออเน้นอีกครั้งข้อเท็จ จริง เท็จก็คือหลอกจริงก็คือจริง แปลว่าข้อมูลมันมีทั้งจริงทั้งหลอกครับ หรือเหตุการณ์ต่างๆในธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นฝนตกฟ้าร้องหิมะตกแผ่นดินไหว ไฟไหม้ โรคโควิดระบาด พวกนี้ถือว่าเป็นข้อมูลทั้งสิ้น แต่บังเอิญว่าโรคโควิดเนี่ยเป็นข้อมูลใหม่ที่มนุษย์ไม่เคยเจอมาก่อน ดังนั้นเราเลยไม่มีการประมวลผลมัน น่าสนใจมากๆเรื่องนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันสำคัญระดับโลกยังไงนะครับ แต่เอาเป็นว่าข้อข้อมูลเนี่ยมันคือข้อจริงกับข้อไม่จริง ข้อมูลไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริง แล้วก็ข้อมูลก็ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลเท็จด้วย ดังนั้น เราจึงต้องวิเคราะห์ข้อมูลให้ได้ว่าอันไหนจริงอันไหนหลอกนะ จะได้ไม่โดนเขาหลอกครับ อ้าวนักเรียนเรายกตัวอย่างของข้อมูลให้ครูฟังหน่อยจ้า มีอะไรบ้าง ก็ต้องบอกว่าการเรียนครั้งนี้เป็นต้นไปเนี่ย จะมีเพื่อนมาเรียนที่โรงเรียนบางส่วน ก็มาเสี่ยงติดเชื้อด้วยนะ <laughs> พูดตรงๆนะครับ แต่อยู่บ้านก็เสี่ยง แต่มาโรงเรียนเสี่ยงหนักสำหรับครูแล้วครูคิดว่าเสี่ยงมากนะกับการที่นักเรียนมาหลายร้อยคนแบบนี้ ดังนั้นต้องป้องกันขั้นสุดยอดครับ ส่วนคนที่อยู่ที่บ้านก็ดูคลิปนี้ไปนะครับ นักเรียนครูจะส่งคลิปให้ทุกครั้งที่มามีการเรียนห้องป สามทับหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นนโยบายของป หนึ่ง สอง สาม ส่วนป สี่ ห้า หก สี่ ห้า หก ก็ใช้ใช้อีกแบบหนึ่งก็คือการส่ง สอนสด แต่ครูว่าแบบนี้ดีกว่า สอนสดเนี่ยเพื่อนคุยกันก็เสียงแทรกเข้า หรือว่าบางครั้งคุณครูอาจจะโดนใช้งานก็ไม่สามารถสอนสดได้อย่างเต็มคุณภาพ ดังนั้นแบบนี้ดีที่สุดเลย ให้นักเรียนยกตัวอย่างข้อมูลกันดีกว่า ข้อมูล ตัวอย่างเช่น อันนี้ข้อมูลอะไรเนี่ย คนกำลังค่อยๆกระดึบ กระดึบ กระดึบ ข้ามภูเขาครับผมที่สูงมากๆเลย อันนี้เป็น ข้อมูลความสูงของหน้าผา ความสูงชันก็เป็นข้อมูล อันนี้ข้อมูลอะไรอีก อ่า อันนี้ข้อมูลพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกเวลาไหน ก็ถือว่าเป็นข้อมูลเหมือนกันซึ่งเกิดขึ้นมาตั้งแต่โลกนี้กำเนิดแล้วนะแล้วก็ จนครูตายไปเราตายไปคุณพ่อคุณแม่ตายไปพระอาทิตย์ก็ยังขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตกเหมือนเดิมครับมันเป็นกฎของธรรมชาติดังนั้น เวลาก็ถือเป็นข้อมูลแบบหนึ่งนะครับ ต่อไป งั้นงั้น อะไรเนี่ย ในภาพมีอะไรบ้าง เรือขนาดใหญ่ เรือขนาดเล็ก แล้วก็เรือขนาดจิ๋วแล้วมีคนอยู่บนเรือเล็กด้วยเออ ความเร็วของเรือหลังโรงเรียนนะสมมุติว่าโรงเรียนเราอยู่ทะเลแล้วกันนะจริงๆโรงเรียนเราก็ติดกองทัพเรือนะครับถือว่าโรงเรียนที่มีเรือใหญ่อันดับต้นๆของประเทศเรามั้งเพราะเราติด กองทัพเรือ แห่งประเทศไทยเลยใช่ไหมศูนย์กองทัพเรือใหญ่ของกรุงเทพมหานคร เรียกว่าเดินทะลุไปได้เลยนะแต่ว่าปิดประตูอยู่นะมีประตูลับนะเออเราไปหาข้อมูลดูสิครูโสบอกมีประตูลับเชื่อมโรงเรียนกับกองทัพเรือมีจริงหรือเปล่านะมีอยู่ตรงตรงแม่น้ำนะครับด้านหลังแต่เขาปิดนะไม่ให้เข้า แต่คุณครูก็สามารถเข้าได้ถ้ามีงานนะครับความเร็วของเรือหลังโรงเรียนเนี่ย เร็วแค่ไหน เคยเห็นไหมโรงเรียนหลังโรงเรียนเราจะมีเรือหลายแบบนะครับคิดถึงโรงเรียนใช่ไหมเดี๋ยวพาไปดูภาพนึกภาพแล้วกันหลังโรงเรียนก็จะมีเรือข้ามฟากช้าๆเรือด่วนเร็วขึ้นแล้วก็เรือหางยาวเร็วปู๊ดเลยเรือหางยาวรู้จักไหม เรือหางยาวนี่ก็จะเป็นเรือที่ค่อนข้างจะ อันตรายนิดนึงนะเพราะเล็กเล็กแต่ว่าก็ได้ความเร็วครับ ความเร็วของเรือความเร็วเองก็ถือว่าเป็นข้อมูลแบบหนึ่ง บนรถยนต์ของคุณพ่อบนรถมอเตอร์ไซค์ของคุณแม่เนี่ยก็จะมีหน้าปัดความเร็วบอกข้อมูลว่าตอนนี้ความเร็วเท่าไหร่แล้วถ้าเร็วเกินไปตำรวจจับถ้าช้าเกินไป ก็จะถึงที่หมายช้าข้อมูลความเร็วก็สำคัญเหมือนกัน ต่อไป อะไรวะ เมียวเมียว จำนวนแมวในโรงเรียนอ๋อโรงเรียนเราเนี่ยมีแมวหลายตัวเลยแล้วต้องบอกว่าใครรักแมวเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจสิ่งนี้ครับ โรงเรียนเราเนี่ยถูกกำจัดแมวไปหมดแล้วแต่ไม่ได้เอามันไปฆ่านะเจ้าหน้าที่เขามาจับมันไปปล่อยที่ต่างจังหวัดครับเพราะว่ามัน มันมันมันทำไมรู้ไหมเออทำไมถึงต้องจับมันรู้ไหม ไม่ปล่อยไปไม่ได้เหรอแมวแมวบางครั้งนำเชื้อโรคมา แมวบางครั้งถ้ามันเป็นโรคพิษสุนัขบ้าถึงแม้จะบอกเป็นโรคหมาบ้าแต่มันก็ติดแมวได้นะมันมากัดเด็กเด็กก็ติดโรคไปด้วยครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมโรคนี้มันเป็นโรคที่ติดต่อกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแมวมันให้ลูกกินนมหมามันให้ลูกกินนมคนเองก็กินนมแม่ดังนั้นเราติดกันได้ครับดังนั้นอันตราย แล้วก็สาเหตุสำคัญคือมีการรับเสด็จในหลวงก็เลยต้อง เคลียร์พื้นที่ซะหน่อยนะเดี๋ยวแมวมันวิ่งไปขณะมีงานก็อาจจะเกิด ความไม่สะดวกขึ้นได้ดังนั้นก็เลยจับแมวไปหมดแล้วแต่ก็เห็นมีตัวใหม่มานะสีใหม่ๆนะครับแต่ตัวเดิมๆที่เราเคยเห็นกันปีที่แล้ว หายไปหมดแล้วครับโดนจับไปต่างจังหวัด จำนวนแมวก็ถือว่าเป็นข้อมูลเหมือนกันนะครับดังนั้นตัวเลขเองก็เป็นข้อมูล เฮ้ย ฮัลโหลฮัลโหลเฮ็ดอีหยังอ่า คนนี้บอกหิวข้าวคนนี้บอกหิวไก่คนนี้บอกหิวแมว <laughs> นี่บอกอีหยังว่ากินแมวอ่าก็ เสียงที่เราได้ยินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเสียงดนตรีที่ครูบิ๊กเล่นเสียงตดของครูโส <laughs> หรือว่าเสียงคนเพื่อนคุยกันจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บหรือเสียงนกร้อง เจี๊ยบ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 หรือเสียงหมาหมาหงหงเสียงเองก็เป็นข้อมูลเหมือนกันครับ ข้อมูลประเภทเสียงซึ่งเป็นข้อมูลแรกที่มนุษย์ ได้ยินด้วย บางครั้งเราสื่อสารไม่ได้นะแต่ข้อมูลเสียงเนี่ยสำคัญมากๆเลย เดี๋ยวไปดูว่าข้อมูลเสียงสำคัญยังไง นี่ครับเปิดให้ดูเลยนี่หน้าตาอย่างนี้คือพวกเราในอดีต เด็กแรกเกิดพอคุณแม่ตั้งท้องได้เก้าเดือนปุ๊บ คุณแม่ก็ ไปหาคุณหมอเพราะปวดท้องมากท้องโตมากลูกกำลังจะเกิดแล้วครบเก้าเดือนแล้วพอเด็กคลอดออกมาเนี่ย เด็กนิ่งครับ อย่างนี้เลยครับหน้านิ่งครับ เหมือนเราเมื่อก่อนเลยคุณหมอก็ถามเด็กก็ตอบไม่ได้ว่าเด็กยังเด็กเกินตอบคุณหมอไม่ได้คุณหมอบอกสบายดีไหม ตายหรือยังเนี่ยเด็กก็ตอบไม่ได้ดังนั้นคุณหมอเลยทำการเอามือครับตีตูดเปี้ยงเข้าไปเด็กร้องแง่แง่ พอเด็กร้องปุ๊บ เด็กให้ข้อมูลเสียงมาแง่แง่นี่ข้อมูลเสียงมาจากปากเด็กแง่ คุณหมอเนี่ยก็เอาหูเนี่ยไปฟังเสียงว่าอ๋อไอเด็กคนนี้เนี่ยมันให้ข้อมูลเสียงออกมาแล้วแปลว่ามันมีชีวิตรอดแล้วทีนี้คุณแม่ก็น้ำตาไหลเลยครับชัยโยลูกของเรามีชีวิตแล้วดังนั้นอย่าลืมกอดแม่ทุกคืนด้วยนะครับเพราะว่าแม่อุตส่าห์ให้ชีวิตแล้วก็คุณหมออุตส่าห์ฟาดตูดแล้วหนึ่งทีนะครับนี่คือภาพของมนุษย์เวลาเกิดมา หมอก็จะรับข้อมูลเสียงของเด็กคนนั้นว่าเด็กคนนั้นยังมีชีวิตอยู่แต่ถ้าเกิดตีตูดไปเปี้ยง สองเปี้ยงสามเปี้ยงหรือเอามือหยิกเบาๆเด็กนิ่งคุณแม่น้ำตาไหลครับแต่ไม่ได้ดีใจครับน้ำตาไหลเพราะเสียใจลูกตายแล้วนะครับเด็กนิ่งอย่างนี้แปลว่าน้องไม่สบายน้องป่วยดังนั้นการร้องของเด็กก็ถือว่าเป็นการส่งข้อมูลเสียงแบบหนึ่งนั่นเองอ่าข้อมูลประเภทเสียงนะครับต่อไป แบบ แค่เห็นก็อร่อยแล้วครับผมลิ้นเนี่ยก็ไว้รับข้อมูลประเภทรสชาติใช่ไหมครับนี่ตรงนี้นะแล้วลิ้นของเราเนี่ย ก็เอาไว้รับอุณหภูมิได้ด้วยนะครับดังนั้นรสชาติที่เรากินเข้าไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อมูลแบบหนึ่งเราลองหลับตาสิเอาน้ำตาล วางบนลิ้น แล้วก็เอาเกลือวางบนลิ้นเนี่ยเราแยกออกไหมแน่นอนแยกออกเพราะน้ำตาลมันหวานเกลือมันเค็มใช่ไหมครับเพราะว่ารสชาตินั้นเราเคยกินมาแล้วดังนั้นเวลาหมาเนี่ย มันไปไหนมันชอบดมกลิ่นครับเพราะมันเก็บข้อมูลมันเก็บข้อมูลแล้วมันก็ชอบเลียด้วยนะมันเก็บข้อมูลนะครับแม่รองเท้าเจ้านายเนี่ยมันอร่อยจังเลยเค็มๆนะเลียแผลบๆนะ ต่อไป นี่ครับ พูดถึงหมาหมาก็มา อันนี้เซ็นเซอร์ไว้นะ ใครสังเกตดีจะเห็นขี้นะครับอันนี้ครูไปถ่ายรูปขี้มา หมาเนี่ยมันก็ขี้ คนก็ไปเหยียบ พอเหยียบปุ๊บก็เหม็นนะครับ ใครเคยเหยียบขี้หมาบ้าง ดังนั้นกลิ่นที่เราสูดดมเข้าไปทางจมูกเนี่ย ก็ถือว่าเป็นข้อมูลเหมือนกันนะ แต่ว่าพวกหมาเนี่ยมันจะรับกลิ่นได้ดีกว่า ดังนั้นเขาก็เลยเอาหมามาเป็นสุนัขตำรวจ ดมยาเสพติดแล้วก็ดมระเบิดนั่นเอง กลิ่นก็เป็นข้อมูล รสชาติก็เป็นข้อมูล เสียงก็เป็นข้อมูล จำนวนก็เป็นข้อมูล ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็น แม้กระทั่งคลิปวิดีโอที่นักเรียนดูตอนนี้ ก็ถือว่าเป็นข้อมูลเช่นเดียวกันครับ ทุกสิ่งที่เรามองเห็น ดังนั้นจะว่าไปโลกของเราก็เป็นโลกแห่งข้อมูลข่าวสารนั่นเอง ดังนั้นใครไม่รับข้อมูล ใครไม่ดูข่าวก็ไม่ทันโลก แม้กระทั่งตอนที่เราเรียนกันอยู่เนี่ยทุกวิชาเราก็รับข้อมูลจากคุณครูอยู่ครับ คุณครูก็ถ่ายทอดข้อมูลวิชาความรู้วิชาต่างๆ วิชาภาษาไทย วิชาคณิตศาสตร์ วิชาคอมพิวเตอร์ วิชาเทคโนโลยี วิชาพละศึกษา ส่งข้อมูลให้เรา ดังนั้น ข้อมูลจึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเลย ว่าง่ายคือเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ข้อมูลนั่นเอง โรงเรียนก็เป็นแหล่งให้ข้อมูลขนาดใหญ่ พอมีโควิดปุ๊บเรามาโรงเรียนไม่ได้ คุณครูก็เลยต้องดำเนินการสอนออนไลน์ให้เราได้ข้อมูลแม้จะอยู่ที่บ้านนั่นเอง ทีนี้มันมีคำหนึ่งครับ คำใหญ่มากเลย คำว่าสารสนเทศ ข้อมูลกับสารสนเทศมันต่างกันยังไงนะ เอ๊ะสารสนเทศมันใหญ่ขนาดไหนครู มันมีกระทรวงอ่ะ กระทรวงก็คือกระทรวงบริหารประเทศเนี่ย หน่วยงานรัฐขนาดใหญ่เนี่ย ชื่อว่ากระทรวงสารสนเทศและการสื่อสาร ถ้ามันไม่ใหญ่ขนาดนั้นเนี่ย เขาคงไม่เอาชื่อคำนี้ไปตั้งเป็นชื่อกระทรวงนะ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงคมนาคม ทุกอย่างสำคัญหมดเลย สารสนเทศมันคืออะไรกันนะ สารสนเทศก็คือ ให้เวลาคิดกดหยุดแล้วคิดครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คิดได้แล้วก็กดไปต่อจ้า ครูจะพยายามเว้นจังหวะให้นักเรียนคิดนะ ข้อมูลคือสิ่งที่ได้จากการนำ อ่า เอาใหม่ สารสนเทศคือสิ่งที่ได้จากการนำข้อมูลน่ะ มาประมวลผล คำนี้ครับ ประมวลผลคืออะไรนะ ครูบอกแล้วว่าข้อมูลในธรรมชาติมันมีทั้งข้อมูลดี ข้อมูลไม่ดี ข้อมูลจริง ข้อมูลปลอม หรือเคยจริง แต่ปัจจุบันมันไม่จริงแล้ว เช่นข้อมูลเก่าๆครับ โรงเรียนประถมทวีทาภิเษกมีนักเรียน หนึ่งพันสองร้อย คน จริงหรือเปล่าเนี่ย จริงครับ แต่มันเป็นเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน ปัจจุบันเหลือแค่ หกร้อย กว่าคน เพราะจำนวนเด็กเกิดใหม่มันลดลงนะครับ ดังนั้นเมื่อก่อนเคยจริง ปัจจุบันอาจจะไม่จริงแล้วก็ได้ ต้องประมวลผลให้เป็นปัจจุบัน ประมวลผล What's up What's up มันคืออะไรเนี่ยคำว่าประมวลผลมันคืออะไรครับ ประมวลผลอธิบายให้ง่ายสุดคือ ข้อมูลนี่ก็เหมือนเนื้อไก่เนื้อหมูนะ มันมีข้อมูลดิบนะครับเขาเรียกว่าข้อมูลดิบ raw information เราต้องทำข้อมูลดิบเนี่ยให้มันสุกก่อน แต่ไม่ใช่ว่าเอาข้อมูลไปต้มหรือไปปิ้งนะ หรือไปทอดนะ ทำข้อมูลดิบให้สุกก็คือทำข้อมูลดิบให้พร้อมใช้งาน ข้อมูลบางอย่างยังไม่พร้อมใช้งาน ต้องประมวลผลให้สำเร็จซะก่อน โรงเรียนประถมทวีซาพิเศษมีนักเรียนห้าร้อยคน นี่มันข้อมูลเมื่อไหร่เนี่ย ข้อมูลเมื่อห้าปีก่อนหรือเปล่า หรือข้อมูลเมื่อเทอมที่แล้ว ดังนั้นต้องทำให้พร้อมใช้งานโดยการสำรวจเลยครับผอ.ก็สั่งสำรวจเลย ให้สำรวจนักเรียนทุกระดับชั้น ในวันที่หนึ่งธันวาคมว่ามีนักเรียนจำนวนกี่คน ดังนั้นพอสำรวจเสร็จก็ได้ข้อมูลพร้อมใช้งานนั่นเอง หรือว่าง่ายๆก็คือ การจัดระเบียบแบบแผนข้อมูลเพื่อได้ผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการนะครับ อันนี้ภาพของดิบนะ ข้อมูลก็เรียกว่าข้อมูลดิบได้ นักเรียนยกตัวอย่างสารสนเทศมาสักสักอย่างหนึ่งสิ ห้า สี่ สาม สอง คิดได้ไหม ครูรู้ครับ การที่เรานอนฟังคลิปอยู่บ้านเนี่ย โอกาสที่เราจะได้คิดอ่ะน้อยมาก เพราะคุณครูส่วนมากจะยัดข้อมูลให้เรา ดังนั้นเราไม่ได้ประมวลผลแล้วครับ เราแทบจะไม่ได้คิด เราจะมาคิดก็แค่หนึ่งหน้ากระดาษตอนทำใบงานนั่นเอง บางทีคุณพ่อคุณแม่ก็แอบประมวลผลให้ด้วย ถ้าฟังอยู่เนี่ย ไม่ต้องเขินนะครับ ครูรู้นะครับ <laughs> พ่อแม่ก็ช่วยทำ แต่ดีแล้วครับ ถือว่ามีเวลาให้กันและกันนะครับ การประมวลผลเนี่ย มันคืออะไร มันคือการแปลงข้อมูลนั่นเอง แปลงข้อมูลให้เป็นสารสนเทศ ไม่ต้องงงครับ ไม่ต้องงง ว่าง่ายคือข้อมูลเนี่ยในธรรมชาติมันยังไม่พร้อมใช้ มนุษย์จะเอามาใช้ประโยชน์ก็ต้องมาแปลงก่อนนะ ระหว่างขั้นตอนการแปลงเขาก็เลยเรียกมันว่าการประมวลผลนั่นเอง เหมือนเวลาเราเล่นเกมนั่นแหละ มันก็ต้องประมวลผลนะครับ นึกภาพง่ายๆ สมมุติเราเล่นเกม พับ จี อยู่ ครูครูวาดภาพ พับ จี นี่ เราเล่นเกมอยู่ เราถือปืน แล้วยิงเข้าไปเปี้ยง ลูกกระสุนลอยไป แล้วเป้าหมายอยู่ตรงนี้ครับ นี่พูดถึงเกมนะ ถามว่าไอ้นี่มันตายไม่ตาย ตายไม่ตาย คอมพิวเตอร์มันก็จะประมวลผลว่าแรงลมองศาทิศทางเนี่ยกระสุนเนี่ยมันยิงเข้าจุดสำคัญไหม ถ้ามันโดนแขนมันก็ต้องประมวลผลว่ายังไม่ตายแต่เลือดลดใช่ไหม แต่ถ้าโดนบริเวณศีรษะอาจจะอาจจะประมวลผลว่าตายหรืออาจจะเกือบตายได้ ดังนั้น การคำนวณแบบนี้เรียกว่าการประมวลผลนั่นเอง เพื่อให้ได้สารสนเทศขึ้นมา หรือ information นั่นเองครับ Data ต้อง process ก่อนจึงได้ information นี่ครับ ผู้ประมวลผลด้วยเซลล์สมอง สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย ล้านเซลล์ ผู้รู้ข้อมูลระดับประเทศชาติครับ ลุงตู่เนี่ยต้องประมวลผลทุกวินาทีเลย เพราะว่าเป็นนายกรัฐมนตรี ต้องเอาข้อมูลต่างๆ ราคาน้ำมัน ข้อมูลผู้ติดเชื้อ ข้อมูลจำนวนนักเรียนยากจน ข้อมูลจำนวน ทหารตำรวจข้อมูลจำนวนอะไร ล่าสุดก็เป็นข่าวเรื่องของอ่า ขนส่งใช่ไหมจะเอารถทหารไปขนนะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้ประมูลประมวลผลข้อมูลระดับชาติทีเดียว ดังนั้นข้อมูลที่ส่งมาให้ลุงตู่เนี่ยต้องเป็นสารสนเทศแล้วครับ ต้องมีลูกน้องหรือว่าทีมงานเนี่ยคอยประมวลผลให้เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเกิดผู้รู้ข้อมูลระดับโลกก็คงจะเป็นประเทศอะไรเนี่ย ประเทศของไอรอนแมน ประเภทของโทนี่สตาร์ค ประเภทของกัปตันอเมริกา ประเภทประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเอง ถือว่าเป็นเจ้าแห่งข้อมูลเบอร์หนึ่งของโลกเลยนะครับ เรียกว่ามีสายลับ มีดาวเทียม มีการเก็บข้อมูลของประเทศต่างๆ ยุคนี้ใครรู้ข้อมูลมากกว่าคนนั้นชนะครับ แล้วนักเรียนล่ะเคยรวบรวมข้อมูลอะไรบ้าง อันนี้พี่หมีเขารวบรวมข้อมูล แผนที่สมบัติ เราเคยรวบรวมอะไร ข้อมูลอะไรบ้าง ตอนที่เราเรียนวิชาลูกเสือเนี่ย คุณครูทรงฤทธิ์ คุณครูเข้มเนี่ย คุณครูส้มเนี่ย ก็จะต้องสอนเราอยู่แล้วครับ ว่า ข้อมูลสำคัญในการเอาตัวรอดนะเวลาเราโตขึ้นเราต้องไปอยู่ป่าใช่ไหม เราต้องไปฝึกลูกไปเข้าค่ายเนี่ยต้องมีข้อมูลอะไรบ้าง พี่เขาจะรู้ข้อมูลการผูกเงื่อนเชือก การปฐมพยาบาล กฎของลูกเสือ แล้วก็ข้อมูลการทำอาหารและอื่นๆนั่นเอง ก็ ดังนั้นวิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลเนี่ยมีหลายวิธีครับ หนึ่ง ทดลอง สอง สอบถาม ค้นหาข้อมูลผ่านเน็ต อภิปรายกลุ่ม ทดสอบและสังเกต ครูให้ข้อมูล ครูให้น้ำหนักอันนี้มากสุดเลย การหาข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตครับ ยุคนี้เนี่ยอะไรอะไรก็ Google เมื่อก่อนหาข้อมูลยากมาก ปัจจุบันง่ายมาก แค่ search ในเน็ตก็เจอแล้วนะ วิธีแรกครับ ทดลอง อ่า อันนี้ก็เป็นขั้นตอนทางวิทยาศาสตร์ สมัยโบราณรวมถึงปัจจุบันด้วย เขาว่าทดลอง เพราะ เพราะฉะนั้นตอนนี้โรคโควิดยังแก้ไม่ได้ เขาก็ต้องทดลองหาข้อมูลของ วัคซีนรักษาโรคโควิดที่มีประสิทธิภาพนั่นเอง ถัดมานอกจากทดลองแล้วก็ต้องสอบถาม การถามเนี่ยเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลที่ง่ายที่สุดเลยนะครับ แต่อาจจะจำเป็นต้องมีผู้ให้คำตอบ ดังนั้นเรามีพ่อแม่เรามีคุณครูเรามีพี่ๆถามครูถามพ่อถามพี่ดีที่สุด ถามพระอาจารย์ก็ได้นะ แต่ว่าถ้าถามคุณครูน่าจะดีสุดนะ เพราะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านข้อมูลเฉพาะด้านนั่นเอง เขาบอกว่าทางเนี่ยจำคำครูไว้ตลอดชีวิตเลยนะ ทางเนี่ยอยู่ที่ปากครับ บางครั้งเนี่ยเราหลงทางเราหาคำตอบไม่เจอ เราไม่กล้าถาม เราปิดปากเงียบ ไม่กล้าจะถาม ดังนั้นถ้าเราไม่ถามคนอื่นก็ไม่รู้ว่าเราต้องการคำตอบ คุณพ่อคุณแม่ก็แก้ปัญหาให้เราไม่ได้ คุณครูก็แก้ปัญหาให้เราไม่ได้ ดังนั้นทางอยู่ที่ปาก ทางออกอยู่ที่ปากของเราเอง แค่ถามจะไปกลัวอะไรครับ ยกมือถามได้เลย เด็กสทพต้องกล้าแสดงออกกล้าถามนะครับ ท่านผอ.ก็เน้นเรื่องนี้เลย ต่อไปการสังเกตก็คือการดูนั่นเอง คุณหมอคอยดูเอ๊ะเด็กคนนี้มันฟันผุหรือเปล่า ลิ้นมันเป็นแผลหรือเปล่า มันมีหนองหรือเปล่า มีแม่มาอ่ามีเชื้อโรคในช่องปากหรือเปล่านะครับ หรือมีรอยแปลกๆในปากหรือเปล่า เป็นสาเหตุของโรคต่างๆนั้น การสังเกตก็ถือว่าเป็นการเก็บข้อมูลแบบหนึ่ง โดยเฉพาะการใช้ตาในการเก็บข้อมูล คนที่สังเกตได้ดีที่สุดก็คือตัวเราเองครับ เราต้องสังเกตร่างกายของเราเองว่าเราเป็นอะไร เราปวดฟัน เราปวดหัว เราเจ็บขา เจ็บหลัง ถ้าเราไม่บอกใคร แล้วคนอื่นก็คงไม่มีทางมารู้เรื่องของเราได้ นี่ครับ สมมุติว่าครูไปสังเกตเด็กนักเรียนคนนี้ครับ ผู้หญิงคนนี้ก็แปลกๆ คันคันเกาเกา มันคันตลอดเวลา หน้าตาก็หมองคล้ำน้ำลายไหล เอ๊ะ นักเรียนคนนี้มีอาการแปลกๆ เป็นอะไรหรือเปล่านะ ครูก็ไปถาม ในที่สุดก็รู้คำตอบว่า อ๋อ เขาโดนยุงกัด <laughs> ไม่ใช่ครับ จริงๆแล้วเขาติดยาเสพติดนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สังเกต คุณครูไม่สังเกตนักเรียน พ่อแม่ไม่สังเกตลูก หรือเราเองไม่สังเกตน้องเนี่ย เราอาจจะมีปัญหาแก้ปัญหาไม่ทันนะครับ ดังนั้น สังเกตดีๆ ตอนนี้เด็กป สาม หลายคนเนี่ย ขอบตาดำปิดปีแบบนี้เลยใช่ไหม เพราะว่าเล่นเกมหนักใช่ไหมครับ เล่นเกมหนักมากนะ หยุดไปเกือบปีเล่นเกม เล่นเกมจนตาดำหมดแล้วนะครับ อ่ะ ก่อนจบการเรียนวันนี้ครูขอเล่าเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องจริงครับ เรื่องของคนนี้ครับ คุณพ่อคุณแม่ใครทำอาชีพนี้หรือเปล่า สวัสดีครับ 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 เขาคืออาชีพรปภ หรือเราจะเรียกเขาสั้นๆว่ายามแล้วกันนะครับ เขาคือผู้รอย่อมาจากรักษา พอย่อมาจากความปลอดภัย เอาใหม่ รปภ รักษาความปลอดภัยนั่นเอง หรือ security guard เขาคือพี่ยามนั่นเองครับ มียามอยู่คนหนึ่งครับ ที่ประเทศจีน เขาทำงานอยู่บริษัทที่เป็นโรงงานผลิตอาหารแช่แข็ง แน่นอนว่าพูดถึงแช่แข็งก็ต้องมีตู้เย็น แต่ไม่ใช่ตู้เย็นแบบบ้านเราครับ เป็นตู้เย็นยักษ์ขนาดใหญ่ใหญ่เท่ากับตึกตึกหนึ่งเลย เพราะต้องแช่สินค้าจำนวนมาก แน่นอนครับ สินค้านั้นก็คือเนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อไก่ เนื้อทุกอย่างที่มันเน่าได้ ดังนั้นต้องแช่แข็งไว้ เพื่อให้อุณหภูมิมันติดลบเยือกแข็ง ทำให้เชื้อโรคนั้นมันไม่ขยายตัวไม่ขยายพันธุ์ ของก็จะเน่าช้าลง หรือว่าเก็บได้เป็นปีเลย นึกภาพอาหารแช่แข็งในเซเว่นสิ ถ้าเกิดข้าวไข่เจียวคุณแม่ทำเนี่ย สองวันเน่าแล้วครับ จริงๆวันเดียวก็เน่าแล้ว แต่ถ้าเกิดในเซเว่นเนี่ย ปีนึงก็ยังกินได้ เพราะมันแช่แข็งนั่นเอง ผู้ชายคนนี้ครับ เขาทำงานอยู่ในโรงงานอาหารแช่แข็ง ทุกๆวันเขาก็ทำงานทำงานครับ แต่ว่า เพื่อนคนอื่นเนี่ยดูถูกพี่ยามครับ โอ้ยยามไอ้รปภยามสวัสดีครับไม่มีใครสวัสดีรปภกลับเลยครับ ทุกครั้งเวลาคนหลายพันคนเนี่ย เข้างานหรือเลิกงานกลับบ้านเนี่ยรปภจะสวัสดีทุกคนสวัสดีครับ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 อ่าแต่ว่าไม่มีคนตอบกลับทุกคนเดินผ่านคุยกันสนุกสนานโอ้ก็แค่ยามไม่มีความสำคัญกับชีวิต ไม่ได้เพิ่มเงินเดือนไม่ได้มีโบนัส ไม่ต้องหวัดดีหรอกมองผ่านเหมือนเป็นก้อนหินก้อนหนึ่งครับ แต่ว่ารปภก็ยังทำงานต่อไปทำงานต่อไปอย่างแข็งขันเพราะว่าเป็นหน้าที่ในการรักษาความปลอดภัยนั่นเอง มีผู้ชายคนหนึ่งครับ คนที่เป็นพ่อครัวนี่แหละ เขาก็ ใจดี เขาตอบกลับพี่ยามทุกครั้งเลยสวัสดีจ้าวันถัดมาสวัสดีครับสวัสดีจ้าและตอนเลิกงานก็สวัสดีจ้าครับ ก็ถือว่า ทักทายกันแค่ไม่กี่คำแต่สร้างความสัมพันธ์สร้างความรู้สึกที่ดีกับพี่ยามได้นะครับเขาอาจจะเป็นประธานบริษัทก็ได้นะ ทีนี้ครับ วันสุดท้ายของปี สามปีก่อน พอวันสุดท้ายของปีเนี่ยก็ต้องหยุดปีใหม่หยุดยาวใช่ไหมครับ ดังนั้น ทุกคนก็ดีใจได้กลับบ้านแต่ยามเนี่ยไม่ได้กลับบ้านนะครับ ยามเองก็ต้องเฝ้ายามหน้าที่ของยามคือเฝ้าเฝ้าไม่ให้คนมาขโมยของหรือไม่เกิดเหตุร้ายนั่นเองครับ ลุงตู่ก็บอกว่าเอ้าเดือนสิ้นปีนี้หยุดยาวไปเลยนะครับให้ไปเที่ยวใช้เงินนะคนละครึ่งนะครับ ทีนี้โรงงานก็ปิดลงครับโรงงานก็ปิดลงไม่ได้เจ๊งนะแต่ว่าปิดปีใหม่ครับ พี่ยามคนนั้นก็สงสัยเอ๊ะทำไมทุกคนน่ะกลับบ้านหมดแล้ว แต่พ่อครัวคนนั้นน่ะที่เคยสวัสดีครับกันทุกวันน่ะเมื่อเช้าเขาสวัสดีแล้วนี่นาแต่ตอนเย็นน่ะทำไมยังไม่มาสวัสดีนะเพราะยามสังเกตไงครับยามเก็บข้อมูลของทุกคนครับ โดยเฉพาะคนสำคัญที่เคยสวัสดีเขาทั้งที่คนอื่นมองข้ามเนี่ยเขาก็จำว่าเฮ้ยทำไมไอ้ผู้ชายคนนั้นมันไม่ออกมาจากที่ทำงานวะ ยามก็เลยสงสัยครับกลางดึกคืนนั้นยามก็เลยเข้าไปสำรวจ ทุกที่เลยเพราะยามจำได้ว่าไอ้คนนั้นมันเข้าตึกไปแต่มันไม่ออกตึกมานี่นะยามก็เลยเปิดดูเปิดไฟดูครับปรากฏว่า ในห้องแช่แข็งครับ มีผู้ชายนอนขดตัวด้วยความหนาวเย็นกำลังจะหมดแรงใกล้ตายอยู่ครับ ยามก็เลยเปิดประตูเข้าไปไปช่วยผู้ชายคนนั้นออกมาได้ครับ เพราะว่าการสังเกตของยามนั่นเองว่าคนที่เคยทักทายกันเนี่ยเขายังไม่ออกมาจากตึกดังนั้นการสังเกตสำคัญมากๆนี่ครับเห็นไหมภาพนี้ครับเขาไปแงะตู้ภาพก่อนหน้านี้เป็นภาพสมมุตินะแต่นี้เป็นภาพจริง เขาก็ไปช่วยแงะช่วยคนนี้ออกมาได้ครับ เพราะว่ามันเหมือนตู้เย็นอะแต่มันเป็นตู้เย็นขนาดใหญ่ตู้แช่แข็ง บังเอิญเขาเข้าไปแล้วมันมีคนปิดประตูไง แล้วล็อกเขาออกไม่ได้ตะโกนเรียกก็ไม่มีใครได้ยิน นี่ถ้าเกิดพี่ยามไม่สังเกตป่านนี้เขาคงแข็งตายเหมือนหมูแช่แข็งไปแล้วนะครับ ก็ เนื้อหาของวันนี้นะครับ สรุปว่าอย่าไปดูถูกยามแล้วก็หัดสังเกตคนรอบตัวนะครับ ไม่แน่เขาอาจจะเป็นประธานบริษัทเหมือนพลอยชิดจันทร์คนนี้ก็ได้นะเล่นเป็นยามเหมือนกันใช่ไหมครับ ต่อไปการทดสอบก็เหมือนกับการทดสอบโควิดนั่นแหละนะครับ เอาแอนติเจนมาจิ้มดูนะครับ ว่าขึ้นกี่ขีดนะ ถ้าขึ้นสองขีดก็ติดติดโควิดนะครับ แล้วก็การอภิปรายกลุ่มแบบที่ลุงตู่ทำก็คือการเก็บข้อมูลจำนวนมาก ในสภาแบบนี้นะครับ ถามข้อมูลจากทุกคนนั่นเอง จบแล้วจ้าวันนี้มาประมาณ ยี่สิบแปด นาทีนะครับ ก็เรียนจริงๆก็ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง อย่าลืมทำใบงานด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ครูโสรสต้องขอตัวลากันไปก่อน ไปแล้วครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ มีคลิปถัดไปนะครับ ยังไม่จบนะจ้าเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังกำลังใจให้ครูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ